ครับ สวัสดีครับ พามาเบิ่งครับ อ้อมหนูครัวนะครับ แบบนี้ อ้อมหนูไอ้ครัวมันไอ้มีขวยเห็นไหม บ้านผมเฮ็ดแบบนี้แหละ เพราะว่าเราเห็นขวยมัน เห็นฮูมันเห็นไหม มันอยู่เป็นฮังเป็นหยังจั่งซี้เนาะ อยู่ในโพนในหยังแหม สูตรนี่คือสูตรที่ผมอ้อมเอาแบบนี้นะ นี่ครับ อ้อมแบบนี้เลย อ้อมเลย อ้อม ใส่ผ้าครับ แบบนี้เลย แต่ว่าก็เป็นสูตรไผสูตรมันนะครับ ลางคนก็ถนัดแบบนี้ ลางคนก็บ่ถนัดแบบนี้ ก็แล้วแต่ แต่ว่าคือฮูมันต้องปิดให้ ต้องห้ามให้มันออกไปเด้ ฮูต้องอยู่ในอันบริเวณผ้าแยงเฮานี่แหม เพราะว่าถ้ามันอยู่นอกผ้าแยงคือหิวนะครับ เรียบร้อยเลย <laughs> ต้องเบิ่งฮูแปวไว้ให้ดี นี่ครับ ลักษณะนี้แหละ เป็นอีกสูตรหนึ่งครับ ก็บ่รู้ว่าทางบ้านอื่นเขาเฮ็ดบ่นะ แต่ว่าบ้านผมสูตรนี้ก็มีนะ เห็นบ่ ใส่ผ้าแยงอ้อม โอเคครับ ขอบคุณครับ